ส่งงานคิ้วล้อ REVO ทรง ROCCO วันนี้ลูกค้าคันนี้นะคะ มาติดตั้งคิ้วล้อทรง ROCCO แถบสีเทาสำหรับคิ้วล้อตัวนี้นะคะ สามารถใส่ REVO ได้ทุกปีเลยค่ะ ทั้งตัวเตี้ยตัวสูงตอนเดียว cab 4ประตูมีตรงรุ่นค่ะ และสำหรับคิ้วล้อตัวนี้นะคะ ไม่ต้องเจาะรถค่ะ ยึดน็อตรูเดิมใต้ซุ้มนะคะสำหรับรถคันไหนนะคะ ที่ฮุกเดิมหรือสกรูเดิมเนี่ยมีครบไม่ได้แตกไม่ได้หักไม่ได้หาย สามารถใช้ตัวเดิมยึดได้เลยค่ะกับรูที่คิ้วล้อ ทางเราจะมีกาว 3M ให้ในตัวไปในคิ้วล้อแล้วนะคะ แต่จะแนะนำลูกค้าทาน้ำยาผสานไปด้วยนะคะ เพื่อช่วยเพิ่มการยึดเกาะและติดแน่นทนนานมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยที่จะไม่ทำลายสีรถด้วยค่ะ ทาน้ำยาผสานส่วนที่กาวจะโดนตัวรถนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 1-2 นาทีรอเซตตัวแล้วก็ลอกแผ่นฟิล์มสีแดงออกติดตั้งได้เลยค่ะ โดยปกติถ้าลูกค้าซื้อไปติดตั้งเองเนี่ยแม่ค้าก็จะแนะนำว่าให้จบ step สุดท้ายด้วยการใช้ลมร้อนเป่าตามขอบและใช้ผ้าเช็ดตามนะคะสำหรับคนที่ไม่มีไดร์ลมร้อนนะคะ ใช้ไดร์เป่าผมปรับเป็นความร้อน ก็สามารถใช้แทนกันได้ค่ะ แต่สำหรับงานติดตั้งหน้าร้านนะคะ ทางเราเนี่ยจะให้พี่ช่างยิงซิลิโคนเก็บขอบตามไปด้วยนะคะ ซิลิโคนที่เราใช้เนี่ยเป็นซิลิโคนที่ไม่เป็นกรดไม่กัดสีรถค่ะ นอกจากจะช่วยเพิ่มการยึดเกาะให้ติดแน่นทนนานมากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยยังช่วยกันน้ำได้ระดับหนึ่งนะคะ และเก็บขอบให้สวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะสำหรับลูกค้าที่คิดว่าการยิงซิลิโคนเนี่ยไม่ได้ยากนะคะ เพราะจริงๆดูตามคลิปเนี่ยทุกคนสามารถทำตามได้เลยค่ะ สามารถเอาซิลิโคนของทางร้านไปด้วยได้นะคะ ทางร้านเรามีขายทั้งซิลิโคนน้ำยาผสานและตัวคิ้วล้อค่ะ ติดตั้งเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะคะ คันนี้ก็หล่อขึ้นเป็นกองเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจมาติดตั้งหน้าร้านนะคะ หน้าร้านเราอยู่เส้นตัดใหม่พุทธมณฑลสาย1ตลิ่งชันนี้เองค่ะ เดี๋ยวแปะ contact ไว้ให้นะคะ ส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สินค้าตัวนี้ติดตั้งเองได้ตามคลิปเลยง่าย ๆนะคะ แต่สำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะแล้วอยากได้คิ้วล้อไปติดตั้งเอง หรือว่าอยากให้ร้านใกล้บ้านติดให้นะคะ ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ EMS 2-3 วันทำการก็ได้รับสินค้าแล้วค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ